มีสองมือพี่ตากล้อง
โอมต่อไปนี้เป็นการพบกันของทีมบ้านฉางกับทีมชมรมบาสแกลงนะครับผม บ้านฉางในวันนี้เป็นเซตที่ตัวนักกีฬาเซตทีมมาใหม่นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วก็คือยังไม่เคยเจอแกงชุดนี้ไม่เหมือนตอนบ้านฉางชุดเก่า จำบอลออกไปแล้ว เปิดด้วย3แต้ม
แต่พอเสียงดังก็จะน่าอายพี่
ว่าวไปกับน้องนุก
เดี๋ยวไม่ได้
โดน3สวนมา สายมา โดนการยาวไปหน่อยนะ ได้อยู่ ไม่โดนห่วง
องเชง
โดน shot clock violation ไปยิงไม่โดนห่วง ก๊อฟดูด้วยมันแป้นเวลา shot clock มันอยู่ที่โต๊ะกรรมการหรือเปล่า มีไหมจะได้คอยตะโกนบอกเพื่อนบ้างมันหายไปไหน ไม่มีเลยใช่ไหม โอเคไม่มีไม่เป็นไร พีอีกแล้วเหรอ ติดใจบอลสูงมาหน่อย ตัวมันสูงมันยืดถึง ฟาวนับเฮ้ย ได้ฟาวไปลูกนี้ เพิ่งเริ่มเกมเขาก็กำลังดูทีมเราเหมือนกันไงต่างคนต่างดูเชิงกันอยู่ ตัวหลักเขายังไม่บุกมาก
โอ้ไม่ถูกต้องนะครับใส่สร้อยใบเหลืองออบเลย
นักกีฬาใส่สร้อย สองบอลนะครับ บอลแรกยังลองบอลอยู่ยังลองมืออยู่ ยังได้อยู่ครับ เราได้ไป2ฟาวแล้ว ทางบ้านฉางจะเริ่มเรียกแผน เหยียบเส้น
อะไรพี่
แผนกำลังจะเข้าเพลินเหยียบเส้นพอดี
เล่นมาจะ5 นาทีก็พอยัง0-0
เขาก็เก่งเราเหมือนกัน
โอ้ชิ
ลงอ่ะแต้มแรกเปิดมาด้วยมิตรนุก
เย้ ไม่รู้ ไม่มีใครทำอะไรครับ ไอ้ยา
เฮ้ยโดนเท้าได้กลับ บอลแกงเขาซ้อมมาเขาจดดีมาก3 แต้มสำหรับแกง บอลเขาจดก่อนข้ามตลอด
ก็
เปิด3แต้มยังไม่มาเหมือนกัน ออกแกลง บ้านฉางจะเรียกแผนเพื่อเปิดบอลอีกรอบ3แต้มโดยน้องนุกลงไป เป็นการสกรีนที่สวยงามมากลูกนี้
เป็นแบบเป็นแผน
ได้ตามแผน เริ่มดีจบสวย ปึ๊บโยกฟับ walking
เอาเลยวะ ใครแท็กวะน่ะ
มิสเตอร์บอยอะ
บอยเหรอ นุก
โดนเขาประกบติดไปหน่อย
โดน
อ้าว เข้ามาเองครับเปล่า
เออเข้ามาอีกแล้ว
โอ้เราเสียเฉยเลย
เอาจริงดิ บอยอีกแล้วเนี่ย
กระโดดโหนเข้ามาชนแขนเองเว้ย
ควอเตอร์หนึ่งเปา เออ
อะไรวะ ดีนะเบิร์ดมาช่วยวันนี้ด้วย
ไม่เป็นไรเออมีตัวเปลี่ยน
เดี๋ยวเบิร์ดลงมาอีกคน มันน่าจะผวากว่านี้นะ
อ๋ออยู่คนละ
เอาอีกเอาคืน จำบอล
กรรมการก็พร้อมใจกันดีเนาะ
เป่าพร้อมกันเลย
แสดงว่ากรรมการเป็นทีมเดียวกัน ประสานงานกันดีมากกติกากัดบอลครับแกงได้เปิดก่อนลูกแรก
ไอ้ center
เนี่ยมันต้องไล่ถึงไว้ก่อนอย่างนั้นแหละ
เออ
มันต้องงั้นดิ
เออ ดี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 
เอาบอยมาเก็บก่อน เอาเตยไป วัดกันที่ความผิวก่อนตอนนี้ วัดเดียวกันแล้ว โดนบล็อกไม่มีปัญหา โดนไปไม่มีปัญหา
ดีครับดีครับดีครับ
ดี โยกดีครับ นี่ใครก็ได้ ใครก็ได้ครับชูดลงไปโดยใหม่เบอร์11นะครับผม นี่คือการซ้อม ซ้อมมาดีก็เล่นได้ดี
วิ่งเลย
โยกงั้น
ไอ้โดน
ในเราแน่นเปี้ย ปล่อยให้มันไปไอ้พวกข้ามทรงอ่ะปล่อยมันไปข้ามกระโดดทรง การเปลี่ยนตัวแกลงนะครับ ควอเตอร์ 1เหลืออีก3นาทีสกอร์เป็น3-8
ล็อกกิ้งว่า
เกิดอะไรขึ้น shot clock เหรอ
จะตอก
ไม่มี shot clock แล้วโหโดนกันละนาวเลย shot clock violation เนี่ย
ดีดีดี
โยกโดนอีก
ไอ้
โดนอีกโดนอีก
นี่ฟาวด้วย
โดนอีกครับ เล่นอยู่สนามเรามันชูดง่ายอยู่แล้ว3แต้มมาขอให้โล่งๆอย่างนี้เถอะ โอเคหิ้วจากข้างหลังออกไปตามระเบียบ
ดีบล็อก
เขาหิ้วมาด้วย นี่ก็ถือว่าบล็อกอยู่เหมือนกันนะถ้าบล็อกไม่อยู่เขาคงจะหยิบได้เต็มลูกเหมือนกันนะ ปั๊บ ปั๊บ
ไอ้
โดนไป3ครับ
เล่นอย่างนี้เล่นแผนง่ายนะ
ง่ายแล้วเล่นอย่างเงี้ยเล่นง่ายตลอดอะ
ใช่แล้วเดี๋ยวเขาจะจับปิดไงแล้วเราก็เข้าแผน
โซน เราโซนรับเขาต้องขยาย
ใช่ใช่
เอาโซนรับเขาขยายในสบาย
โอ้
เนี่ยต้องระวังลูกมุดเข้ามาเนี่ยแหละ เขามุดเข้ามาเก็บฟาวเขาหวังจะเล่นท้าย quarter ง่ายไง
ใช่ใช่
เดี๋ยวตอนประมาณ quarter 4ถ้าเกิดเราฟาวคนละ3คนละ4เราก็ต้องระวังตัวกัน snap หลุดไป ได้หรือไม่ครับมา4คนครับ สอยอีก
อ่ะสวยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทำดี
ก็เป็นเพนี้ สลับแกงนะครับถือว่าทำได้ตามแผนเหมือนกัน บอลเคลื่อนได้ตลอดจนจบที่3แต้ม
เอ้ย
ผิดประมาทไปนิดนึงแขนขายาวครับกับปีกตัวนี้
ยาวจริง
เต้ยมิสเตอร์เต้ย spin มายังจบไม่ได้ แต่เป็นการ spin ที่สวยแล้ว Crossover ไม่ผ่าน ยังไม่ออกนะครับผมเราเหนื่อยกันแล้วนั่นเนี่ย
ระวังเบาระวังเบา
เล่นกับเวลาครับเล่นกับเวลา
ลงเว้ยลงเว้ยไอ้โต้
ชูลงไปอีกครั้งครับกับพีน้ำนองนะครับผมพีน้ำนอง ควอเตอร์แรกจบลงไปด้วยสกอร์ 17-6
ลูกแรกลูกสองนี่วนๆเหมือนกันเลย